สวัสดีครับวันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับใส่รถไถนาเดินตามแล้วก็ใส่รถไถนั่งขับนะครับ อ่ามาดูตัวแรกนะครับเป็นนี้เป็นเครื่องหยอดข้าว อ่าสี่แถวจานคู่ลูกปืนนะครับใส่รถไถนั่งขับนะครับผม นี่ครับ จานลูกปืนขนาดสิบสองนิ้วใหญ่นะครับตัวนี้ ใส่รถไถนาเดินตามนะครับ สิบสองนิ้วใหญ่ รุ่นนี้เป็นสี่แถวนะครับหน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับหน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งเมตร ระหว่างขาจะห่างประมาณสาม สามสิบเซนนะครับสามสิบเซนเขาตั้งมาไว้ให้นะครับสามสิบเซน จานใหญ่ขนาดสิบสองนิ้วเลยนะครับ ตัวนี้เข้ามาทั้งหมดสี่เครื่องนะครับ ของเดินตามนะครับเข้ามาทั้งหมดสี่เครื่อง ถังข้าวก็เป็นรุ่นถังใหญ่นะครับ นี่ครับจานเจาะมาให้สี่รูนะครับ ห่างประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะครับตัวนี้ ข้าวลงประมาณ เอ่อ หกถึงเจ็ด เมตรนะครับตัวนี้ นี่ครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับรถไถนาเดินตามรุ่นจานคู่ลูกปืนนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะครับ ทางร้านแถมจานแบบโรยให้อีกอีกหนึ่งคู่นะครับหนึ่งคู่ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นรถไถนั่งขับนะครับ หกแถวนั่งขับ ใส่ได้ตั้งแต่สิบสี่แรงขึ้นไปนะครับ สิบสี่แรงขึ้นไปจนถึง สี่สิบห้า หก ห้าสิบ หกสิบแรงได้นะครับตัวนี้ เพราะว่าค่อนข้างจะตัวใหญ่นะครับ รถไถนั่งขับเข้ามาทั้งหมดสี่ อ่า สี่เครื่องนะครับสี่เครื่อง นี่ครับรถหกล้อมาส่งนะครับ รุ่นนี้หน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบนะครับ ระหว่างขาจะห่าง ยี่สิบห้าเซนนะครับยี่สิบห้าเซน จานแหวกก็ขนาดสิบสองนิ้วใหญ่นะครับผม ถังข้าวก็จะถังใหญ่กว่าของตัวเดินตามนะครับ แถมจานให้ด้วยหนึ่งคู่นะครับสลักสามตัวรุ่นนี้ ข้าวลงเป็นหลุมเหมือนกันนะครับลงเป็นหลุม จานในตัวเครื่องจะลงเป็นหลุมส่วนจานที่แถมจะลงแบบโรยนะครับลงถี่กว่าเดิม เหล็กหนานะครับเหล็กหนาใหญ่นะครับตัวนี้ รุ่นนี้ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ สองหมื่น บาทยังไม่รวมจัดส่งนะครับ ยังเป็นราคาเดิมอยู่นะครับราคา สองหมื่น บาท แบบลูกปืนนะครับหกแถวลูกปืนนั่งขับ นะครับจานขนาดสิบสองนิ้วใหญ่นะครับ แถมจานหยอดเพิ่มหนึ่งคู่ สลักสามตัวนะครับตัวนี้ ส่วนตัวเล็กนะครับนี่เดินตามก็แถมจานหยอดเพิ่มหนึ่งคู่เหมือนกัน นะครับ ตัวเล็กหมื่นสองนะครับตัวใหญ่นี่สองหมื่น ถ้าจานแบบบูทนี่ก็จะถูกลงนะครับราคาหนึ่งหมื่นหกพันบาทนะครับถ้าจานแบบบูทนะครับ เข้ามาทั้งหมด แปด แปดเครื่องนะครับ นั่งขับสี่ เดินตามสี่นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นี่ครับร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ก็มาดูสินค้าได้นะครับ โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ